สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูดิสเบรคหลังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิก125นะครับลูกค้าเอามาฝากไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับผม อันเนี้ยก็เป็นคลิก125ตัวใหม่ๆนี่แหละประมาณพ.ศ. 18นี่แหละนะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านบนกันก่อนนะ ด้านบนก็เป็นของ RCB นะครับ แข็งทีเดียวนะครับ นะแข็งเลย เบรกอยู่ดีมากๆนะครับ เราพามาดูด้านหลังเลยนะสถ่ายดูประมาณหนึ่งนะครับใครสนใจเนี่ยเข้ามาทักถามได้นะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าต้องการให้อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ คือบางคนก็ต้องการไว้ด้านล่างเพื่อ service ง่ายแต่ว่าบางคนก็ต้องการไว้ด้านบน ให้มันอยู่แนวนี้นะครับผมนี่นะก็อยู่ในแนวนี้นะ เป็นงานเชื่อมนะครับมีบางคนถามว่า arm นี่เป็น arm ของรุ่นอะไรนะครับผม swing arm เนี่ยเป็นของเดิมนะครับของเดิมติดรถนะครับผมแล้วก็ จานเราก็หามาใส่นะครับ แล้วก็การกลึงล้อวางจานเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% อย่างที่ทุกคนคาดหวังนะ มันอาจจะได้ประมาณ 80-90% นะครับ การกลึงผิววางจานเนี่ยมันไม่ได้ 100% เป๊ะนะครับอาจจะได้ประมาณ 80-90% นะอาจจะมี ดิ้นนิดหน่อยนะอาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100% แต่ว่าในการจับศูนย์ปั๊มของผมเนี่ยตรงแน่นอนนะครับ ตรงแน่นอนไม่มีฝืดแน่นอนนะครับเห็นนะ เห็นนะ ตรงแน่นอนนะครับ จับศูนย์ปั๊มตรงแน่นอนแล้วก็เวลาเรากำเบรกเนี่ย มันจะ แน่นๆนะเดี๋ยว กำให้ดูใหม่ เนี่ยกำสัก20 ครั้งนะ มาดูกันนะ นี่นะ นะครับผมเห็นนะ ก็ประมาณนี้นี่นะ การกลึงอยู่ได้ประมาณ 80-90% นะไม่ถึง 100% นะแล้วก็จานเนี่ยที่เอามาใส่ก็มันไม่ใช่จานแท้สูตร 100% นะมันเป็นจานตลาดทั่วไปนะครับผมก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะ ก็จะแจ้งมาตามนี้นะ ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับอันนี้ก็ ลองท่อไป หน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้มันโดน ตัวปั๊มนะครับ นะใครสนใจก็ทักทายทักถามมาได้นะแล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยกินเต็มขอบจาน ด้านบนนะครับก็หล่นลงมานิดนึงนะหล่นลงมานิดนึง เรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่ โอเคนี่นะก็เสร็จเรียบร้อย รอลูกค้ามารับรถนะครับ